ตอนนี้เป็นข่าวฮือฮากันมากค่ะ หลาย ๆ คนก็เข้าใจผิดเนาะว่า โอ้ฉันทำประกันสุขภาพมา 10 ปี ฉันไม่เคยเคลมเลย ฉันจะต้องมี copay ก็คือมีส่วนร่วมจ่ายที่นอนโรงพยาบาลด้วยไหม มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีเคลมปีที่แล้วสูงๆ ตามกฎเกณฑ์ของเขาเลยค่ะ กรณีแรกค่ะจะโดน copay 30%นะคะ ในกรณีที่ปีที่ผ่านมาค่ะ มีการเคลม Simple Disease ก็คือโรคที่ไม่จำเป็นที่ต้องนอนโรงพยาบาลอย่างเช่นปวดหัวปวดท้องง่ายๆธรรมดา 3 ครั้งขึ้นไป และค่าใช้จ่ายในครั้งนั้นนะคะ หรือทั้งปีอะค่ะ เกิน 2 เท่าของเบี้ยประกันที่จ่ายในปีที่แล้วค่ะ อันนี้เฉพาะเบี้ยประกันสุขภาพนะคะ ข้อ 2 ค่ะก็คือจะโดน copay 30%เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เป็นโรคอื่นๆนะคะ ยกเว้นโรคร้ายแรงหรือว่าผ่าตัดใหญ่ 3 ครั้งขึ้นไป และมีค่าใช้จ่ายรวมนะคะ 4 เท่าของเบี้ยประกันที่จ่ายในปีที่แล้วค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ถ้ารวมทั้งข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ อาจจะโดน copay สูงสุดถึง 50%เลยค่ะ ที่บอกว่า 2 เท่า 4 เท่าหรือ 200% 400%เนี่ย คิดจากเบี้ยประกันสุขภาพเท่านั้นนะคะ ไม่รวมเบี้ยประกันตัวออมหรือตัวประกันหลักค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ สบายใจได้นะคะว่าไม่ใช่ทุกเคสค่ะ ที่ลูกค้าทำแล้วจะต้องมี copay นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอัตราการเคลมในปีที่ผ่านมาค่ะ